โอ้ยอย่าเล่นน้ำเด้อ
จะเล่นน้ำลูกจะเล่นน้ำจะเล่นน้ำเล่นไม่ได้
ถุงมาใส่นี่
สงน้ำโอ้ยเอาเนาะยายเนาะเอาขอพระเจ้าอวยพรให้ยายมีสุขภาพแข็งแรง เจ้าอวยพรพ่อก็คือกันขอบคุณพระเจ้าที่เติมพลังให้พ่อ แข็งแรงขึ้นขอบคุณพระเจ้า เดี๋ยวได้สีน้ำหอมให้ก่อนอบน้ำหอม น้ำหอมน้ำหอมอย่าเป็นลมด้วยล่ะ
เอาไอ้อยู่ดีมีแห้ง อยู่หลายๆปีอย่าหนีง่ายเอาล้างตีน น้ำหอมน้ำหอมนี่ล้าง
น้ำหอม
ให้ลูกให้เต้าย่อยๆยิงๆเด้อ
สงกรานต์สงกรานต์หอมหอมหอม เอาสีให้มือกล้องก่อน
มีแห้งเด้อแม่ก็พอเด้อ
น้ำลูกน้ำหลานมันเอง
ต้องเดินอย่างนี้ ต้องเดินอย่างนี้ต้องเดินอย่างนี้ต้องเดินอย่างนี้
เดี๋ยว
แม่ดูน้อง
ถึงบ่พูดไปเฮ็ดสั่นให้
สั่นโพด
แขนแม่หน่อยๆ
เออสั่นก็บ่เป็นหยังล่ะเออโอ้สิบ่หนาวตีพ่อใหญ่ อาบน้ำแล้วเที่ยงเลยเด้อ
หนาว
ออกไปละ
หนาวกับข้าวบอกนี่แหละ
โทรศัพท์ออกไป
อืม
โอเคก็
โอ้ยแข็งแรงแล้วพระเจ้าเติมพลังแข็งแรงแล้ว
หุ่มบ่ลูกคันบ่หุ่มบ่ค่ะ ของหลานหุ่มเยอะของหลานหุ่ม ของหลานแขนหลานหุ่ม
ผมบ่
เสกันใส่ โอเค
เอาแม่ หนูยังไม่ได้รดน้ำย่าเลย
เอ้ย สองอันต่อกันก็ได้ตัวสองเส้นต่อกันก็ได้ตัว ติ เออว่าแม่นแนวก็บ่เป็นหยัง
มาผู้ใดเดียวอีกมา
ผู้ใดแขน
มาเลย
ใช่ละ
ลงไปอยากได้ลูกเด้อ
ให้ย่อยๆยิงๆเอาไปก่อน ลูกให้เต้ากำกับ
คุณคือบ่ตับ
นะ
ต้องกดแห้งติ
โอ้ยบ่เป็นอันนั้นเคยเป็นให้ลูกให้เต้ากำกับคุณเด้อ ดีๆ
พูดอ่ะเป็น เห็นอยู่ดอกวันนี้แล้ว
ครับ
เอาแกะบืน
ครับ
พ่อจะเอาแกะบืนหน่อย อะไรเอาแกะบืน
หาเฮ็ดแล้วอันสีดน้ำลง
เรียบร้อย